สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมมาแล้วเลขล็อกล่างเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขล็อกล่างกับของ แอดเนียนแก้วกับมาตุค่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ อ๋อครับผม
ค่ะงวดว่าหันหาแปดน้ำกันเนาะ
แมน
ค่ะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอา เป็นหยังคือไพ่เซ่เลยแหละมาบาดนี้
เท่จิบอยู่
เดี๋ยวถ้าปลา
คือสิเททิม
เดี๋ยวถ้าปลาตัวนี้
โอ้ปลานิ่น
ปาด
เสียวตัวเดียวนี่ซุมนี้สิเทลงสา
เอาอันปลานิ่นติดตรงติพ่อ
อืม
โอ้โห
บ่ปล่อยเห็นบ่
บ่
ก็สิบ่มาจากนี่บ่พ่อ ฮะ
บ่ปล่อยเลยสิไปกินฮะ
ปลานิ่นก็สิบ่จากนี่บ่
ใส่ใส่มาเบิ่งกันอ่านปลาอิหยัง โอ้ยมันตัวน้อยโพดเนาะ
ปลาน้อย
ปลาหน่อย
เอาไว้กินบ่ได้
อืม
ปลามัดหน่อยเนาะ
คือปลาหางแดง
ได้ปลานิ่นโอ้
ได้ปลานิ่นติดตรงมันมาแต่ไสล่ะฮือบ่นปลาสาเฮาบ่
แล้วแรงแล้ว ปลาสา
ปลาสาอันน่ะ
ปกติปลานิ่นบ่อยู่ตรงหน้าอยู่เนาะ
แม่น ได้ตัวเดียวพอไง
บ่พอ
เอาค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมมาแล้วเลขล็อกล่างวันหวยออกเนาะ
ครับผม
ค่ะ น้ำเชี่ยก็เห็นมาสองสองสามงวดแล้วค่ะ ล่าสุดน้ำเชี่ยก็เลยเอามาลงให้ เอฟ ซี ค่ะ เพิ่นให้แต่วิ่งหาล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้แต่เลขวิ่งแล้วก็เพิ่นบอกหลักมาพร้อมว่าคือ หลักสิบล่าง ส่วนตัวประกบนี่น้ำเชี่ยเอาล็อกของน้ำเชี่ยมาลงให้ เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีเสียงผู้ใหญ่บ้านจักหน่อยเด้อค่ะฝ่าวลงให้ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้มาแล้ววิ่งล่างสี่หลักสิบเด้อค่ะสองตัวล่างสี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สามและสี่ห้า เอ่อ เจ้าของเลขเอ่อสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเน้นให้สี่เก้า สี่ศูนย์และสี่ห้าค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สี่เก่างามอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม สี่เก่า
สี่เก้าติ
ค่ะ สี่เก่าเป็นหยังคือว่างาม
มัก
ก่อยฝันว่า อันป้าเจ้าของอัน เอากล้วยให้กินแม่เฒ่ากล้วยหอมด้วยหนึ่ง ข่อยบ่มักจักเม็ดเลยกล้วย กินกล้วยบ่ค่อยได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะมันแน่น
อืม
กินหน่วยหนึ่งแม่เฒ่าหมดเลยแม่
กินเข้าไปด้วยหนึ่ง
อืม บัดนี้เป็นหยังคือ ข่อยสี่กล้วยเก่าแม่เฒ่า
อ๋อเลยตีเป็นสัน
อืม อันนี้ก็ข่อยสี่กล้วยหนึ่งบ่
นี่อายุน้ำเชี่ย
<laughs> ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเลขล็อกล่างเนาะ
ครับ
ค่ะเลขล็อกล่างวันหวยออกค่ะ เอา ถ้าเพิ่นหลุดหรือว่าจังใด ให้ตามไว้เด้อค่ะงวดหน้าเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้ว งวดที่น้ำเชี่ยเอามาลงกับเขาคือกันนี่เห็นบ่ค่ะหลักสิบเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะให้ตามไว้เด้อค่ะเพิ่นเข้าดีมากเลยค่ะ เนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเอาจังใดก็ให้เข้าเด้อมื้อนี้เนาะ
ครับ
ค่ะพ่อให้ เอฟ ที เอฟ ซี เพิ่นได้ อ่าถูกแล้วเพิ่นจะได้มาอุดหนุนครีมน้ำเชี่ยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาต่อมาเด้อค่ะท่านผู้ชมก็คือแอดเนนแก้วกับมาตุค่าเนาะ
ครับ
ค่ะมาตุค่า ค่ะ เอาน้ำเชี่ยจะให้เบิ่งสถิติของมาตุค่าก่อนเด้อค่ะ เอ่อก่อนหน้านั้นน้ำเชี่ยก็ได้ข้อมูลเด้อค่ะแต่ว่า บ่ได้จดไว้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมาตุค่าเพิ่นจะลงแต่เฉพาะ วันคืน ยามมื้อคืนก่อนหวยออกเท่านั้นเนาะเถาะ
ครับผม
ค่ะฉบับจริงเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ฉบับจริงค่ะสี่กับสามค่ะเพิ่นจะลง ดึกๆยามมื้อคืนค่ะท่านผู้ชมนี่คือฉบับจริงค่ะ นี่ของเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ อ่านในเถาะ
ชอบส่วนตัว สี่
ชอบ
ชอบชอบส่วนตัว
<laughs>
สี่หกแปด สามหกแปด หนึ่งสามห้า หกสี่ห้าครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้น้ำเชี่ยบ่ได้เขียนเด้อค่ะ อันนี้บ่ได้เขียนค่ะ นี่คือฉบับจริงเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตามนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะงวดว่าหันเพิ่นกับเขาค่ะ ที่แรกว่าสิจดแต่ เอ่อสิบหกกันยา นี่ที่เฮามาลง เพิ่นว่างวดนี้น้ำเชี่ยกะ ได้ไปเห็นมาเลยพุ่นก็ได้ไปเห็นมาคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดนี้เพิ่นได้สามกับสี่แล้วค่ะงวดนี้ได้สามกับสี่มาตุค่าค่ะมาตัวค่าค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่านผิดอ่านถืออยู่นี่ละค่ะ เอาประกบคู่แล้วค่ะท่านผู้ชมประกบคู่ แอดเดนแก้วได้หกกับสองค่ะ มาตัวค่าได้สามกับสี่ ประกบคู่สองตัวบนล่างหกสามหกสี่ สองสามและสองสี่ค่ะตัวกัน น้ำเชี่ยกับกล่องมาเชี่ยเอา เพิ่นกอดข้อกัน
แม่น
ค่ะเพิ่นมักจะกอดข้อกันคือจังแอดวีคือกันเนาะ
ครับ
ค่ะหกสอง สามสี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เอาน้ำเชี่ยจะให้ เอฟ ซี เบิ่งได้อค่ะงวดว่างหันนี่เพิ่นผันส้นกันเนาะ
แม่น
ค่ะผู้นี้ลางนะค่ะผู้นี้ลางผู้นี้ผันเป็นบนล่าง สองสำนักนี่เนาะ
ครับ
ค่ะเอาผันว่าเบิ่งงวดใหม่เด้อค่ะ งวดใหม่ บ่ชนเลยค่ะท่านผู้ชม
ถ้าชนก็สิมีแต่ตัวกันเนาะ
อืม
สามสี่สี่สาม
สงสัยฉบับนี้สิอยู่ล่างฉบับนี้สิ ดันขึ้นบนเลยค่ะท่านผู้ชมคันว่าจั่งซั้นเนาะ
แม่นเพราะว่าผู้นี้เป็นลางอยู่แล้ว
ค่ะอันนี้คือการวิเคราะห์ค่ะท่านผู้ชม บ่รู้ว่าแนวทางสำนักใดเพิ่นสิเข้าเพิ่นจะหลุดเด้อค่ะน้ำเชียกับเก่ามาเชียนำเสนอพ่อเป็นแนวทางของอาจารย์ของเซียนแต่ละท่านถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะดวงเฮาล้วนๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ คันถือก็ดีไปค่ะท่านผู้ชมคันบ่ถือก็อย่าพากันศูนย์เด้อค่ะสู่ต่อสู่กันใหม่จังซี่ล่ะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อ๋อ งวดว่าหันนี่ลอกลางแลนขึ้นบนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะตัวนี้อยู่ล่าง ชนกันบ่เท่า บ่ชน
บ่ชนเนาะบ่ชน
ชนกันบ่นี่ ชนหกสี่เนาะ
แม่น
คู่เดียว
ชนหกสี่ตัวเก่า
ตัวเก่า เอาใส่ เอฟ ซี เบิ่ง เลขเทวดางวดว่าหันเพิ่นให้วิ่งแปดเพิ่นประกบคู่ให้ อ่าห้าแปด ชนกันบ่เท่านี่
ชุดนี้ก็ชน
เพราะว่า
ชนสี่หนึ่ง
เพิ่นว่าทิศทางเดียวกันหาแปดงวดว่าหันเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ชนสี่หนึ่ง
ชนสี่หนึ่งกันบ่
แม่น
เอาสี่หนึ่งค่ะ ไปส้นเน่นแก้วอยู่ดีกับมาตุค่าสี่หกเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ว่างหันนี่ลางคือลางเด้อค่ะ เอ่อ เพิ่นวิ่งหาเพิ่นประกบคู่ให้ แปดหาค่ะชนกันบ่เท่า
นี่ชนสี่หนึ่งครับ
ชนเน่นแก้วอีกแล้วเท่า
เน่นแก้วสี่หกหกสี่
อืม
กับสองสี่
อืม ชนเทวดาอีกค่ะ
ครับ
สี่หนึ่งกับ หกสี่เนาะ
แม่น
ค่ะ มาหาลาบนี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้แตะเลขวิ่งเด้อค่ะงวดก่อนเพิ่นให้วิ่ง ศูนย์กับห้า เพิ่นเข้าหาเนาะ
แม่น
ค่ะ งวดนี้ได้หนึ่งกับหกแล้วค่ะท่านผู้ชมหนึ่งกับหกค่ะน้ำเชี่ยก็ได้เอาเลขล็อกใส่ ชนล็อกว่าเท่า หนึ่งสี่
ส้นแม่นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
คู่เดียว
แม่น
ค่ะเอามาเทียบให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ หลักสิบเด้อค่ะหลักสิบเนาะ
ครับ
ค่ะ อันก็เปิดยากแต่เนาะวัน
เริ่มแม่นแล้วบ่
อืม ว่าหันแม่เพิ่นขึ้นบนที่เขา
ครับ
แม่เพิ่น
สี่หกตรงๆเลย
ค่ะแม่เพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับสองนะคะท่านผู้ชม ชนสี่หนึ่งอีกแล้วค่ะ
เน้นหนึ่งเพิ่นว่า
ค่ะ ชนสี่หนึ่ง นี่ละค่ะเน้นหนึ่งล่างนี่แม่ เอามาแล้วล็อกล่างนะคะท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นล็อกล่าง ส่วนอันนี้เอามาเทียบชนให้ เอฟ ซี เบิ่ง นี่ค่ะ ที่น้ำเชี่ยลงวันหวยออกนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ของฉบับนี้เนาะ
ครับผม
นี่ของฉบับนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ของจริงนะคะมาตัวค่าค่ะเพิ่นมีหลายสูตรนะคะน้ำเชี่ยจะเอาแต่แต่สูตรที่ว่า ลงกับตัวนี้
แม่น
เป็นสูตรใหม่ของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ค่ะ คลิปต่อไปถูกแล้วเอ้ยบ่แม่น
สายด่วน
สายด่วนวันหวยออกค่ะ
ครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม เป็นจังไดค่ะ เลขล็อกล่าง เนาะ
แม่น ล็อกล่าง
ล็อกล่าง
สิ คือจังหาแปดว่าครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับว่าหันกับเต็มเต็ม
น้ำเชี่ยบอกเด้อค่ะท่านผู้ชม ล็อกล่างนี่ที่ที่น้ำเชี่ยลงทุนมานี่ เอ่อน้ำเชี่ยสิบอกว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเพิ่นหลุดเฮาสิเว้าตรงๆไปเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นหลุดงวดหน้าตามคือเก่าเด้อค่ะ
แม่น
เข้าดีบ่เฒ่า
เขาดีเด้อครับพี่น้องครับ
อืม เข้าดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นสิถามว่าเข้าดีน้ำเชี่ยสิบ่ ได้หลายสิบ่รวยแล้ววะ เป็นคือเซียนเลยค่ะแบบว่า เฮาบ่เอา
แม่น บ่มักเลขกันมักไปมักอีกตัวอื่นสิเนาะครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมคือจังอันเพิ่นบอกน้ำเชี่ยงวดว่างหันเว้าให้ เอฟ ซี ฟังกันห้าแปดคู่เดียว
แม่น
แต่ว่า เก่ามาเชีย ซื้อขึ้นบนพ่อเลขออกห้าแปดเก่ามาเชียว่าข่อยถูกแล่นไปเบิ่ง
ซื้อแตะบน
ซื้อแต่บนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดนี้ถ้าเพิ่นบอกมาน้ำเชี่ยจะลงให้เด้อค่ะ ถ้าเพิ่นบ่บอกน้ำเชี่ยสิเงียบเด้อค่ะ เนาะ
แม่น
คู่เดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดว่างหันห้าแปดค่ะอีหลีค่ะ คือจังเลขล็อกนี่ล่ะน้ำเชี่ยเอ่อลงทุนมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ เอฟ ซี ถืกเนาะเพิ่นจะได้อุดหนุนครีมเฮาเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าเลขสายด่วนเด้อค่ะท่านผู้ชม สายด่วนค่ะ โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยอยากให้ เอฟ ซี ถือสองตัวและสามตัวตรง เพิ่นจะได้อุดหนุนครีมเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ขายครีมนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีม
ครับ
เพิ่นบ่อยากให้หน้าเหี่ยวบ่อยากให้หน้าแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชม อยากให้หน้าเต่งตึงค่ะก็ทักไลน์มาหาน้ำเชี่ยได้เด้อค่ะ
ครับผม
เอาไปทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เอาเบอร์ไลน์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมเซรั่มกับสบู่ค่ะ
ครับ
สบู่แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชม แก้ฝ้าให้หน้าใสค่ะ เนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับก็มาเชียร์กับใช้ประจำเด้อครับผมครับ
ค่ะส่ำใดส่ำหนึ่งเขาเจ้าสิบ่ทักเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยก็เห็นก็มาเชียเพิ่นเปลี่ยนอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะ
จางลงแล้วครับผม ครับ
จางออกไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม
แม่น
บ่แม่นว่าสิเอ่อใช้เดือนสองเดือนสิหมดไปเด้อค่ะท่านผู้ชม
สบู่แล้วก็อย่าลืม
ค่ะ
เซรั่มนะครับผม ครับน่าจะ
ค่ะ
ชุ่มชื่นครับผม เต่งตึง
นุ่มคักเนาะเฒ่า
แม่น นุ่ม
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ลูกค้าเก่าเด้อค่ะ สั่งมาหลายค่ะท่านผู้ชมสั่งมาหลายค่ะ
แม่น
ลองเอาไปใช้เบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันนี่ ภายในสามมื้อเฮาก็รู้ค่ะให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ลองเบิ่งค่ะ เปิดใจเบิ่งค่ะ เที่ยมันสอมันใสมันเกลี้ยงออกค่ะ
ครับ
เนาะค่ะ สบู่กับเซรั่มนี่ล่ะค่ะแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แป้งตลับกันแดดเนาะ
ครับ
ค่ะ ใส่ดีค่ะ น้ำเชี่ยใส่ผ้าปิดจมูกสีดำ แป้งตลับกับบ่ติด
แม่น
บ่เป็นคราบค่ะท่านผู้ชม ซึมแล้วก็เนียนไปเลยค่ะ แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็น อ่าครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมครีมทาผิวนี่ก็จะเป็นเนื้อเจลค่ะ
ครับ
เนื้อเจลกลิ่นหอมกลิ่นกุหลาบกลิ่นลิ้นจี่
แม่น ครับ
ค่ะ
กินกุหลาบอ่อนๆครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บำรุงผิวนำครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ